ของขวัญจากจักรวาล จงรู้สึกร่าเริงและผ่อนคลายในการมองเห็นความสำเร็จที่รออยู่เบื้องหน้า ภาพใดๆก็ตามที่ประทับไว้ในจิตใจ ก็คือแก่นสารของสิ่งที่มุ่งหวัง ซึ่งยังไม่ปรากฏออกมาให้เห็นอย่างเด่นชัด เป็นรูปธรรมนั่นเอง เป็นภาพแห่งจิตใจภาพหนึ่งมีคุณค่ามากกว่าคำพูดนับพันคำ จักรวาลภายในของคุณจะทำให้ภาพเหล่านั้นปรากฏเป็นรูปธรรมขึ้นมา ด้วยแรงศรัทธาที่สอดส่องลงไป ให้หลีกเลี่ยงการขัดขืนของจิตใจ ให้เข้าสู่ภวังค์ปล่อยให้หลับไหลไป ด้วยความรู้สึกที่รู้ว่าคุณจะได้รับของขวัญนั้นจักรวาล ให้คุณเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจักรวาลเสมอ และแกะของขวัญด้วยความปิติยินดีซาบซึ้งใจรับของขวัญที่มีค่ามหาศาล แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณมัวแต่ลังเลสงสัยว่าของขวัญนี้จะได้มาทางใด คุณก็จะไม่ได้รับของขวัญชิ้นนั้น เนื่องจากคุณขาดการเชื่อมโยงกับจักรวาล จักรวาลรักทุกคน จักรวาลมอบของขวัญให้กับทุกๆคน ตั้งแต่เกิดมา คุณมีสิทธิอันชอบธรรม ที่คู่ควรกับความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ของขวัญที่ได้รับอาจจะมาจากสถานการณ์ เหตุการณ์ ผู้คน สถานที่ คุณต้องยืนหยัดในความมุ่งมั่นปรารถนา และรักษาจิตใจให้มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ จงก่อให้เกิดสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นจริงปรากฏขึ้นมา จงบัญชาประกาศสิทธิ์ในความคิดว่า หัวใจคุณเต็มเปี่ยมด้วยความรู้สึกขอบคุณนั้นใกล้ชิดความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาลเสมอ สิ่งที่คุณประกาศสิทธิ์และรู้สึกว่าเป็นจริงจะปรากฏ เป็นของขวัญที่ได้รับจากจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ อาจารย์นัน master coach NLP ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ